สวัสดีครับ นัท KYY Performance หรือว่ากิมยานยนต์ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Toyota veloz ติดแก๊สนะครับ คันนี้ป้ายแดงเลยนะครับ ติดแก๊ส รุ่นนี้เนี่ยเราใช้ชุดแก๊ส AG Blue Box นะครับ ถังโดนัท สี่สิบสอง ลิตรใต้ท้อง อย่างที่เห็นนี่ ติดตั้งไปแล้วเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะว่ามีการติดตั้งแก๊สเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ประมาณสักบาทห้าสิบสตางค์คือเติมเต็มถังเนี่ยสามารถวิ่งได้อยู่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยกิโลนะครับโดยประมาณถัง สี่สิบสอง ลิตรเนี่ยกำลังสวยสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยตรงไหนบ้างนะครับหม้อต้มอยู่ตรงไหน หัวฉีดอยู่ตรงไหน แล้วก็ใช้งานยังไงนะครับไปไปดูกัน
ตำแหน่งติดตั้งรางหัวฉีดแก๊สนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีจุดยึดน็อตอยู่ด้านล่าง ซึ่งเป็นจุดยึดของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะฮะเราก็ทำการยึดติดตั้งตามลูกศรสีเขียวเลยนะครับ แน่นหนา ส่วนหัวฉีดแก๊สเนี่ยเราเจาะให้ใกล้ที่สุดกับหัวฉีดน้ำมันคืออยู่ใกล้เคียงกันเลยนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้คือตัวตรวจจับแรงดันแก๊สนะครับ เมื่อมีการรั่วซึมตัวนี้จะทำการตัดการทำงานของระบบแก๊สทันที ตัวต่อไปคือกรองแก๊สหัวฉีดนะครับผม ตัวนี้ต้องเปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น กิโล ทางอู่เนี่ยทำการห่อกรองเพื่อป้องกันการกระแทกด้วย เวลามีการสั่นไหวของเครื่องยนต์ ส่วนหม้อต้มเนี่ยตรงนี้เราเลือกใช้หม้อต้มขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าของอิตาลีนะครับ ต่อสายน้ำแบบไร้รอยต่อเพื่อระบบน้ำหมุนวนที่ดี วางอุปกรณ์ให้เหมาะสมและเป็นระเบียบในห้องเครื่องยนต์ รถออกมาจากโชว์รูม ขับได้ประมาณ หนึ่งพัน กว่ากิโลก็สามารถติดแก๊สได้นะครับ ทางเราพิถีพิถันอย่างยิ่งในการติดตั้งแก๊สสำหรับรถทุกรุ่น ไม่ว่าจะเลขไมล์เท่าไหร่ก็แล้วแต่ สวิตช์แก๊ส แอล อี ดี บอกสถานะการใช้เชื้อเพลิงแก๊สและน้ำมันอัตโนมัติ ใช้งานง่ายเพียงปุ่มปุ่มเดียว งานติดตั้งด้านหลังใช้ถังโดนัท สี่สิบสอง ลิตร ถ้ามองจากด้านหลังเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะใส่กาดบังหินให้ด้วย เพื่อป้องกันหินมากระแทกถังแก๊ส เห็นนะจากลูกศรนี่ แล้วก็ในส่วนของถังจะมีมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็มีหัวเติมอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้คือตำแหน่งของสองจุด แกนยึดถังขนาดใหญ่ยึดเข้ากับคานรถแข็งแรงและมั่นคง หัวเติมติดตั้งแบบซ่อนแต่เติมง่ายสะดวกในการใช้งานนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ใครสนใจที่จะติดตั้งแก๊สกับรถรุ่นนี้ ทางเราเนี่ย KYY Performance มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งการยึดถังหรือการปรับจูนนะครับ เรามีประสบการณ์มายาวนานสำหรับงานติดตั้งแก๊สนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามา ตรวจสอบหรือดูอุปกรณ์ ของเราได้นะครับที่อู่นะฮะ สำหรับวันนี้ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ KYY Performance หรือว่ากิมยานยนต์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ